ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ฤกษ์ดี ยามดี เป็นสิริมงคล ช่วงเช้าได้ไหว้ บรรพบุรุษไหว้เจ้า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เขาเคารพนับถือ ช่วงสายๆก็ได้รับข่าวดี เตรียมพร้อม ที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า รถตักล้อยางคาวาซากิ แปดสิบ แซด เจ็ด รถเก่านำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมาตรฐานกรุงไทยแทรกเตอร์ คัดสรรให้กับลูกค้าใช้แล้วประทับใจ สั่งเพิ่ม นี่ก็เตรียมส่งเพิ่มให้กับลูกค้าปลายทางนครสวรรค์ กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ทั้งผู้รับและผู้ให้ ทั้งกรุงไทยแทรกเตอร์ และลูกค้าที่รับมอบปลายทาง ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปีและตลอดไป และขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเช่นกัน ขอบคุณครับ